สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Heaven Thai News Class รายการข่าวที่จะพาคุณเจาะลึกทุกประเด็นร้อน แรงทันสมัย ทั้งนวัตกรรม เทคโนโลยี และการเปลี่ยนแปลงทั่วโลก ที่จะกำหนดอนาคตของเราทุกคนครับ
และวันนี้ดิฉันมิ่งขวัญจะมาพร้อมกับธนา พาคุณผู้ชมไปอัปเดต 5 ข่าวเด่นที่ไม่ควรพลาด ท่ามกลางกระแสการเปลี่ยนแปลงที่หมุนเร็วในเดือนสิงหาคม 2568 นี้ ประเทศไทยของเราก็กำลังก้าวสู่บทบาทสำคัญในการขับเคลื่อนความก้าวหน้าเหล่านี้เช่นกันค่ะ
ใช่แล้วครับมิ่งขวัญ และข่าวแรกที่น่าตื่นเต้นและสร้างความฮือฮาไปทั่วโลกการท่องเที่ยว นั่นก็คือการที่ประเทศไทยเตรียมเปิดตัวระบบ Tourist DigiPay ที่จะปฏิวัติวงการท่องเที่ยวให้เข้าสู่ยุคดิจิทัลอย่างเต็มตัวเลยครับ
รายละเอียดคือในวันที่ 18 สิงหาคม 2568 นี้ นักท่องเที่ยวต่างชาติจะสามารถนำคริปโตเคอเรนซีมาแปลงเป็นเงินบาทไทย และใช้จ่ายผ่านระบบ QR Code ได้อย่างราบรื่นทั่วประเทศเลยค่ะ นับเป็นการผลักดันไทย สู่การเป็นจุดหมายปลายทางที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวสายดิจิทัลอย่างแท้จริงเลยนะคะ
ที่สำคัญ โครงการนี้ดำเนินภายใต้กรอบของ Regulatory Sandbox เพื่อให้มั่นใจในความปลอดภัยและถูกต้องตามกฎระเบียบ โดยการริเริ่มครั้งนี้เกิดขึ้นหลังจากการหารือสาธารณะของกลตเกี่ยวกับนวัตกรรมทางการเงิน และสินทรัพย์ดิจิทัล ที่เพิ่งสิ้นสุดการรับฟังความคิดเห็นไปเมื่อวันที่ 13 สิงหาคมที่ผ่านมานี่เองครับ
ระบบนี้จะกำหนดวงเงินการใช้จ่ายอยู่ที่ 50,000 ถึง 500,000 บาทต่อเดือน โดยนักท่องเที่ยวจะต้องแลกเปลี่ยนคริปโตเป็นเงินบาท ก่อนใช้จ่ายผ่าน QR Code ในร้านค้าและร้านอาหารต่างๆ นี่คือส่วนหนึ่งของยุทธศาสตร์รัฐบาลในการฟื้นฟูอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว ที่เป็นหัวใจสำคัญของเศรษฐกิจไทยเลยค่ะ
ไปต่อกันที่ข่าวดีจากเวทีเทคโนโลยีในประเทศเราครับ สำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ หรือ สวทช ได้นำเสนอ 10 เทคโนโลยีที่น่าจับตามอง 2025 ในงาน Thailand Tech Show 2025 ที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ที่จัดไปจนถึงวันที่ 17 สิงหาคมนี้เองครับ
เทคโนโลยีเหล่านี้ถูกแบ่งออกเป็น 3 กลุ่มหลักค่ะ ได้แก่ เทคโนโลยีด้านพลังงานและสิ่งแวดล้อม เทคโนโลยีหุ่นยนต์ AI และการเข้ารหัส และเทคโนโลยีด้านสุขภาพและการป้องกันโรค ซึ่งทั้งหมดนี้จัดขึ้นในงาน All War Fair 2025 ภายใต้ธีม Creators of Tomorrow ที่กรุงเทพมหานครนี้เองค่ะ
และที่น่าสนใจมาก ๆ คือเทคโนโลยีอย่างไฮโดรเจนสีฟ้าเทอร์คอยส์ที่เหมาะกับประเทศไทยซึ่งพึ่งพาก๊าซธรรมชาติในการผลิตไฟฟ้าสูง กระบวนการนี้จะแยกมีเทน ได้ไฮโดรเจนและคาร์บอนแข็ง โดยไม่มีการปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์และใช้พลังงานน้อยกว่าการผลิตไฮโดรเจนสีเขียวอีกด้วยครับ
นอกจากนี้ยังมีเหล็กกล้ารักโลก ที่มุ่งลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ในอุตสาหกรรมเหล็ก ที่ปัจจุบันมีการปล่อยสูงถึง 7%ทั่วโลก และที่พลาดไม่ได้คือปัญญาประดิษฐ์ที่รู้คิดและตัดสินใจได้เอง หรือ Agentic AI รวมถึงหุ่นยนต์ฮิวแมนอยด์ที่กำลังพัฒนาให้มีความอเนกประสงค์มากขึ้น สามารถเรียนรู้และเลียนแบบพฤติกรรมจากโลกเสมือนได้ นี่คือทิศทางของ AI ที่กำลังก้าวข้ามขีดจำกัดเดิมๆเลยนะคะ
พูดถึง AI ก็ต้องมาต่อที่ข่าวใหญ่ของประเทศไทย ที่กำลังเร่งผลักดัน AI สู่ระดับนานาชาติ และลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานดิจิทัลอย่างมหาศาลเลยครับ เป้าหมายคือการก้าวขึ้นเป็นผู้นำด้าน AI ของอาเซียนภายในปี 2580 หรือคริสตศักราช 2037 รวมถึงการเป็นศูนย์กลางด้าน AI และ Data Center ที่สำคัญในภูมิภาคครับ
การขับเคลื่อนนี้ครอบคลุมทั่วประเทศเลยค่ะ มีการเตรียมจัดตั้งศูนย์ความเชี่ยวชาญด้านปัญญาประดิษฐ์หรือ AI Thailand Hub เพื่อขับเคลื่อน AI ในประเทศไทยอย่างเป็นรูปธรรม นอกจากนี้ กระทรวงดิจิทัลเพื่อการ AI กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม หรือ DE ก็กำลังเร่งดำเนินโครงการ 1 อำเภอ 1 IT Man เพื่อส่งเสริมและพัฒนาทักษะดิจิทัลให้กับประชาชนในระดับอำเภอ สร้างเครือข่าย และเผยแพร่ความรู้ด้านดิจิทัลอย่างทั่วถึงค่ะ
ไม่เพียงเท่านั้นครับ กระทรวงแรงงานยังเร่งผลักดันนโยบายกำลังคนดิจิทัล พัฒนาทักษะให้คนไทยสามารถทำงานร่วมกับ AI ได้อย่างมีประสิทธิภาพเพื่อรองรับการลงทุนด้านเทคโนโลยีจากต่างชาติที่หลั่งไหลเข้ามา และยังมีการลงทุนในโครงสร้าง Data Center ขนาดใหญ่เพื่อรองรับ AI และงานประมวลผลสูงอีกด้วย ล่าสุด บริษัท Sky IT ยังได้ลงทุนกว่า 25 ล้านดอลลาร์สหรัฐในเทคโนโลยี AI และความปลอดภัย และมีแผนขยายธุรกิจสู่ระดับนานาชาติอีกด้วยนะครับ
พักเรื่องเทคโนโลยีสักครู่ มาดูการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องในระดับโลกกันบ้างนะคะ ข่าวที่น่ากังวลคือพายุเฮอริเคน Erin ได้ทวีความรุนแรงขึ้นเป็นพายุระดับ Category 5 ซึ่งเป็นระดับที่หายนะในทะเลแคริบเบียนค่ะ
ใช่ครับมิ่งขวัญ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นณวันที่ 17 สิงหาคม 2568 พายุเฮอริเคนระดับ Category 5 เป็นพายุที่มีความรุนแรงสูงที่สุด มีความเร็วลมอย่างน้อย 252 กิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไป ซึ่งสามารถสร้างความเสียหายอย่างรุนแรงต่อโครงสร้างพื้นฐาน และก่อให้เกิดอันตรายถึงชีวิต นี่เป็นข่าวสำคัญที่สะท้อนถึงการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ ที่อาจส่งผลให้เกิดพายุรุนแรงขึ้นอย่างต่อเนื่องครับ
และข่าวสุดท้ายของเราในวันนี้ จะพาคุณผู้ชมไปสำรวจเทคโนโลยีเพื่อความยั่งยืนและการบำบัดขั้นสูงในระดับโลกค่ะ นอกเหนือจากเทคโนโลยี AI ที่กำลังขับเคลื่อนการเปลี่ยนแปลงทั่วโลกแล้ว นวัตกรรมการแพทย์และเทคโนโลยีเพื่อความยั่งยืน ก็เป็นอีก 2 เทรนด์สำคัญที่กำลังได้รับการพัฒนาอย่างก้าวกระโดดค่ะ
มีการลงทุนและการวิจัยจากบริษัทและสถาบันต่างๆ ทั่วโลกครับ ตัวอย่างเช่น การที่นักวิจัยได้นำ AI มาใช้ในการออกแบบวัสดุแบตเตอรี่ใหม่ ที่มีศักยภาพในการปรับปรุงการจัดเก็บพลังงานได้อย่างมหาศาล ซึ่งอาจนำไปสู่แบตเตอรี่ที่ใช้งานได้นานขึ้น ชาร์จเร็วขึ้น และเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมากขึ้น ที่สำคัญ AI ช่วยเร่งกระบวนการค้นพบวัสดุอย่างมาก โดยย่นระยะเวลาการทำงานหลายปีให้เหลือเพียงไม่กี่สัปดาห์เท่านั้นครับ
และในด้านการบำบัดมะเร็งด้วยนวัตกรรม บริษัท Histosonics ผู้พัฒนานวัตกรรมการบำบัดมะเร็งด้วยคลื่นเสียงแบบไม่รุกราน ก็ได้รับการเข้าซื้อกิจการด้วยมูลค่าสูงถึง 2.25 ล้านดอลลาร์สหรัฐ แสดงให้เห็นถึงศักยภาพของเทคโนโลยีด้านสุขภาพ และการลงทุนในนวัตกรรมการแพทย์ที่ก้าวหน้าอย่างไม่มีที่สิ้นสุดค่ะ
น่าตื่นตาตื่นใจจริง ๆ นะครับสำหรับทุกข่าวสารที่กำลังขับเคลื่อนโลกของเราในวันนี้
และนี่คือทั้งหมดของรายการ Haven't Thai Newscast ในวันนี้ค่ะ
หวังว่าคุณผู้ชมจะได้รับข้อมูลที่เป็นประโยชน์และทันสมัยไปพร้อมๆ กับเรานะครับ
สำหรับวันนี้ ธนาและมิ่งขวัญต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อน และพบกันใหม่ในโอกาสหน้าค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และ Follow รายการของเราในทุกแพลตฟอร์มนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ